ครับมื้อนี้พี่ธนชัยนะครับ แล้วก็พี่ไฟทองย่องใยนะครับศิลปินตลกหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็พี่ธินกรพรอินทร์นะครับพระเอกหมอลำจากใจเกินร้อยมีถือโอกาสมายามมายามแม่นะครับ ก็เลยสิให้แม่อ่าขอให้แม่ล่ำให้ลูกให้หลานฟังนะครับ เป็นทำนองขอนแก่นนะครับ เพื่อจะให้ลูกๆลูกหลานได้ฟังกันเนาะแม่เนาะมักเสียงอีแม่หลาย
จ้า ลำก็ลำชี้สูงบ่ได้ลูกหลานลำ
ครับเอาตามเอาตามแม่
ค่ะ
ต่ำๆนี่ล่ะ
นะครับครับผม
วันคืนวนเวียนว่ายฤดูกาลแถมไทย ชี้ให้เห็นฟังไห้นั้นหลายเดือนเปลี่ยนปีนว่าสันสินเปลี่ยนไป ในมันหัวลม ลวงมาหนาวแล้ว สาลีเขาสุกเหลืองเต็มตรง แกนเว้นห้องหัวทงป้ากันเก็บเจ้ากู้ ถอนเข้าใจลาน จัดการเฮ็ดหนวดตีเสร็จเจียง เสียงลมเจ้าหนาวแห้งเอานี้ ยามเดือนสามเดือนสี่ดังไฟพิงพิงแผ่นผ้าเพื่อตุ่มกะบ่เศร้า แล้วและเศร้าได้โอเอาหวนหา คำสัญญาเคยนัดเพิ่นลาเลยลืมสิ้น
อืม
ศึกมาแล้วหายไปบ่ได้ข่าว ลืมความหลังความเก่าเจียดอีหยังสั่งแท้ตีจังนี้น่าบ่มา ยามตะวันลับฟ้ามืดคำดำเขียว ยืนคนเดียวลำบึงอดีตหลังเข้าคลัง ยังจำได้คำใจ อ้ายสั่ง น้ำตาย่อยไหลหลังยามเขาเหินห่างนาบ่มา ยื้อจองยาม บุญด้านเอ้ยอ้ายสิหัวยามยามไปยืนเลยอยู่ทางใด โอ้น้อใจของคน บ่ห่วงหา สัญญา ไว้
สุดยอดอีแม่สุดยอดค่ะ
เสียงอีแม่ สุดยอดอีหลีครับผม
ต่อไปนี้ใครแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อได้กลับมาลองมาล่ำให้ลูกๆได้ฟังกัน
มาโพดมาโพแท้
เฮ้ยลำ